ลูกอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามทนายอานนท์หน่อยตกลงมันจะยังไงคะเรื่องนี้เนี่ยมันไปกันใหญ่แล้วตอนเนี้ย
คือจริงๆผมเริ่มสงสัยแล้วฮะตกลงพี่ตีปากเขาแตกไหมฮะ
นี่คดีแล้วนะนี่คดีแล้วนะ
คือไม่ ทนายจะวินิจฉัยคือข้อเท็จจริงมันต้องชัดนิดนึงนะฮะ
ครับ
แต่เท่าที่ผมดูบันทึกการแจ้งความที่พี่ชัยวัฒน์ไปแจ้งใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ถูกขังคืนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
เขาแจ้งว่าทะเลาะวิวาทอื้ออึงในที่สาธารณะ
ครับ
ซึ่งเป็นความผิดละหูโทษนะฮะโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท
อันนี้ที่เขาแจ้งพี่ชัยวัฒน์
ใช่ที่เขาแจ้ง ถ้ามีการตีปากแสดงเขาแจ้งผิด
ค่ะ
ครับ
แสดงว่ามันต้อง
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วผู้เสียหาย
อีก
ต้องแจ้งผิดพนักงานสอบสวน
ต้องมีมาแล้วด้วย
ใช่
นั่นแหละ
อ้าวแล้วทำไมไม่แจ้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมทนายอานนท์ที่จะพูดเนี่ย
ใช่ใช่ครับคือในการจับกุมครั้งนั้นต้องยึดตามข้อหา
ใช่
ค่ะ
ตรงนี้นะฮะว่าคุณจะจับเข้ามาเนี่ยมันต้องผิดตามข้อหานี้
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยการที่คุณจะจับแล้วหิ้วเข้ามาเนี่ยมันต้องดูว่าเขาทำอะไรผิดนะฮะมันต้องมีหลักก่อนนะฮะ ซึ่งปกตินะฮะการที่จะจับบุคคลนะฮะมันจะต้องมีความผิดซึ่งหน้านะฮะ
ค่ะ
ในตรงนี้ต้องดูว่าในตอนนั้นเขาเห็นพี่ทำอะไร
โอเค
นะ ถ้าเห็นกำลังทะเลาะวิวาทตีกันเขาจึงจะเกิดอำนาจในการจับ แต่ถ้าเกิดว่าชลบก็ดีตำรวจก็ดีไม่เห็นว่า เขาทะเลาะกันหรือทะเลาะผ่านไปแล้วไม่มีอำนาจจับนะฮะ แล้วการจับนะครับคือปกติมันจะต้องแจ้งสิทธิ์นะฮะไม่ใช่หิ้วมาอย่างนี้
อันนี้ทำไม่ได้อยู่แล้วเอางี้
ไม่ครับ
เวลาหนูหมดแล้วพี่อานนท์ดิฉันถามงี้เลยใครผิดใครถูกงานนี้เนี่ย
ครับ ครับ เอานั่นเลยเนาะคือ
ค่ะ
ในตรงนี้ผมมองดูว่าข้อหาที่จับคือโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทฉะนั้นการจับคือจะต้องใช้วิธีพอสมควรนะฮะไม่ใช่ว่าจับใส่กุญแจมือหิ้วมา
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าข้อหาที่มันเบาแล้วจับมามีการ แทงเข่าด้วยนะ 2 ครั้งนะฮะเป็นการทำร้ายร่างกายซึ่งเป็นการจับควบคุมเกินกว่าเหตุ
ค่ะ ใครผิดใครถูก
ตำรวจผิดนะฮะถือว่ามีส่วนร่วมทั้งหมดเลย
โอเค ค่ะ
แล้วก็ในส่วนผู้ใหญ่บ้านนะฮะในเมื่อการจับโดยไม่ชอบเป็นผู้ยุยงส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมดูในคลิปบอกว่าเอามันเลยเหยียบมันให้เละ
โอเค
นะเหยียบให้เละ
ผิดไหม ผิดไหม
ผมหูฝาดหรือเปล่าไม่รู้นะ
หูฝาดกันหมดค่ะ
ถือว่าร่วมกันนะฮะร่วมกันในการจับกลุ่มโดยไม่ชอบมันจะเข้า
ออกจากตำแหน่งได้ไหม
157นะฮะ ติดคุกเลยครับ
โอเคค่ะส่วนจะเป็นอย่างไรรอการสอบสวนที่บอกว่าเดี๋ยวต้องเอาทุกฝ่ายมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราพูดคุยกันที่เวทีนี้เท่านั้นขอบพระคุณทุกท่านที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะหมดเวลาของเจาะประเด็นพบกันได้ใหม่จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3:20 สวัสดีค่ะ
ลงทุนเรื่อง